สำหรับค่า stat ต่างๆในเกม Division แล้วนอกเหนือจากการที่เราจะสามารถมีค่า stat ที่จะเพิ่ม damage หรือเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสกิลของเรา เรายังสามารถเพิ่มความอยู่รอดให้กับตัวเราเองได้ด้วยค่า stat สีฟ้าที่เราเรียกกัน หรือตามภาษาของในเกมมันเรียกว่า Defensive Attributes และสำหรับในวันนี้เราจะมาพูดถึงของค่า stat ทางฝั่งของ Defensive Attributes ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น Armor, Health, Explosive Resistance, Armor Regen และ Hazard Protection ทั้งหมดนี้จะเป็นไงเราไปดูกันใน Takeshi มีคำตอบครับ และลำดับแรกที่เราจะไปดูกันนั่นคือในส่วนของค่า stat ที่เรียกกันว่า Armor และ Health ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปอธิบายใน 2 ส่วนนี้นั้น สิ่งหนึ่งที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนนั่นคือในเกม Division นั้น เราสามารถมีความอยู่รอดทางตรงได้ด้วย Armor หรือว่าเกราะ Health หรือว่าเลือดนั่นเอง ซึ่งจากหน้า UI ในเกมเองนั้น เกราะมันจะโชว์ด้วยแถบสีขาวเป็นขีด และจำนวนความถี่ของขีดนี้มันจะขึ้นอยู่กับจำนวนเกราะทั้งหมดที่เรามี ถ้าเรายิ่งมีเกราะเยอะแค่ไหน ช่องขีดสีขาวมันก็จะถี่ขึ้น แต่ถ้าว่าทางฝั่งของ Health เองมันมีการโชว์ค่า stat ออกมาเป็นแบบรวมโดยเป็นแถบสีส้มใต้ขีดสีขาว ซึ่งเรื่องนี้เราต้องทำความเข้าใจกันก่อน ที่เราจะเข้าไปดูค่า stat ต่างๆ สำหรับ Health และ Armor หรือว่าเกราะกับเลือดนั้นการทำงานของมันก็ตรงไปตรงมา ถ้าเรามีค่า stat เกราะเยอะเราก็จะมี Armor ที่เยอะขึ้น ถ้าเรามี Health เยอะ Health ของเราก็จะเพิ่มขึ้น ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเวลาเราโดน damage จากศัตรูนั้นมันจะโดนที่เกราะก่อน และเมื่อเกราะเราหมดมันถึงจะเข้ามาที่ Health ของเรา แต่ทว่าในเกม Division นั้นมันมี damage บางประเภทที่สามารถทำ damage กับ Health หรือว่าเลือดของเราได้โดยตรง โดยที่เกราะของเรายังไม่หมด ซึ่ง damage ประเภทนั้นมันเรียกว่าพิษ หรือว่า Poison นั่นเอง สำหรับเกม Division แล้วสถานะพิษเป็นสถานะเดียวที่สามารถทำ damage ทะลุเกราะเข้ามาในเลือดของเราได้เลย แต่ทว่าการทำงานของสถานะพิษใน patch นี้มันไม่ได้ทำ damage กับเลือดเพียงแค่อย่างเดียว มันยังทำ damage กับเกราะของเราไปพร้อมๆกับเลือดของเราด้วย ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราควรโน้ตเอาไว้ครับ ทีนี้ผมอยากจะกลับมาอธิบายเรื่องค่า stat Armor กันอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้เล่นใน Division 1 ที่จะเข้ามาเล่นใน Division ภาค 2 สำหรับเกม Division ภาค 1 แล้วค่า stat Armor ตรงนี้มันจะสามารถรวมกันแล้วเอาไปคำนวณออกมาเป็นคำที่เรียกว่า Damage Mitigation หรือเป็นการลดจำนวน Damage ที่เราจะโดนเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสำหรับเกม Division ภาค 1 นั้น Damage ทั้งหมดมันเข้าที่ Health เลยโดยตรง หลังจากที่มันถูกหักลบจากเปอร์เซ็นต์ของ Damage Mitigation แต่สำหรับ Division ภาค 2 นั้น Armor มันให้มาเป็นเกราะ และมันก็มีวันหมด ซึ่งสิ่งที่เราขาดหายไปนั่นคือ Damage Mitigation สำหรับเกม Division ภาค 2 เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะให้โน้ตไว้สำหรับผู้เล่นที่มาจากเกม Division ภาค 1 เข้ามาสู่ภาค 2 ครับ ทีนี้เมื่อเราพูดถึง Health และ Armor นั้น เนื่องจากค่า stat มันเป็นค่า stat ตรงตัว สิ่งถัดมาที่ผมอยากจะพูดถึงนั่นคือวิธีการที่เราจะเอา Armor และ Health ของเราคืนมานั่นเอง ซึ่งในประเด็นตรงนี้เราสามารถทำได้หลายทางไม่ว่าผ่านทาง Skill Talent หรือสาย Specialization ทางฝั่งของการซ่อมเกราะเองนั้นเราสามารถทำได้จาก skill ในหลาย ๆ อัน ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Chem Launcher Reinforcer Hive Restorer หรือว่า Drone Fixer ซึ่งในเคสนี้ก็คงต้องรวมในส่วนของ Seeker Mine Mender ด้วย แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้โน้ตกันเลยนั่นคือในส่วนของ Chem Launcher Reinforcer ค่า heal ที่เราสามารถได้ในการซ่อมเกราะนั้นมันเขียนไว้เป็น Armor Repair แต่ถ้าว่า skill อื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็น Hive Restorer หรือว่า Drone Fixer รวมไปถึง Seeker Mine Mender ด้วยนั้น ทั้ง 3 skill นี้ค่า stat ที่มันเขียนไว้มันเขียนแค่ Healing เฉยๆ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะให้โน้ตกันเลยนั่นคือค่า stat Healing ตรงนี้ของ 3 skill นี้ มันจะทำการซ่อมแต่เกราะไม่ซ่อม Health ของเรา ซึ่งเรื่องนี้เราต้องโน้ตกันไว้เลยครับ และทางฝั่งของ Talent เองนั้นเราก็สามารถใช้เพื่อที่จะซ่อมเกราะของเราได้เช่นเดียวกัน แต่ถ้าว่าเราต้องทำตามข้อกำหนดที่มันได้กำหนดไว้ ยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ Clutch เอง เจ้าตัว Talent Clutch มันบอกว่าเราจะสามารถซ่อมเกราะได้ต่อเมื่อเรายิงติด Critical Hit และต่อหนึ่งนัดที่เรายิงติด Critical Hit นั้น มันจะซ่อมเกราะให้เพียง 2.5%แต่การซ่อมเกราะทั้งหมดตรงนี้มันจะเริ่มทำงานต่อเมื่อเกราะของเราอยู่น้อยกว่า 15%และมันจะหยุดทำงานไปเมื่อเกราะของเรามาอยู่ที่ 15%แต่ถ้าว่าใน part ที่ 2 มันก็เขียนต่อว่าถ้าเราฆ่าศัตรูนั้น ทุกครั้งที่เรายิงติด critical hits เราจะสามารถซ่อมเกราะได้ 2.5%เท่าเดิม แต่ถ้าว่าหลังจากที่เกราะของเรามีมากกว่า 15%แล้วนั้น มันจะสามารถซ่อมเกราะของเราขึ้นมาได้เรื่อยๆ ถึง 100%ซึ่ง buff ตัวนี้มันมีเวลาอยู่ที่ 4 ถึง 10 วิตามจำนวน core attributes ที่เป็นสีแดงที่เรามีแบบนี้เป็นต้น ในฝั่งของสาย specialization เองนั้นเราก็สามารถที่จะซ่อมเกราะของเราขึ้นมาได้ แต่ว่ามันถูกผูกไว้กับข้อกำหนดที่เรียกว่า Armor on kill ถามว่า Armor on kill คืออะไร มันคือเป็นการที่เราฆ่าศัตรูแล้วเท่านั้นเราถึงจะได้เกราะกลับคืนมา ซึ่งค่า stat Armor on kill ตรงนี้เราก็ยังสามารถหาได้อีกที่หนึ่งยกตัวอย่างเช่นในส่วนของ mod ฟ้าหรือว่า defensive mod ที่เราจะสามารถมี Armor on kill ได้ ซึ่งการซ่อมเกราะของเราอีกทางหนึ่งนั่นคือการเปลี่ยน Armor Kit ซึ่งเรื่องนี้คิดว่าคงทราบกันดีอยู่แล้วสำหรับการที่เราจะฮิวเลือดของเรากลับขึ้นมาได้นั้นใน Title Update 8 กับ Gear 2.0 ระบบใหม่ที่ถูกนำเข้ามาใส่นั้นมันมีอยู่ 2 ทาง ทางแรกนั่นคือการที่เราจะใส่ mod ที่เป็น mod ฟ้าหรือว่า Defensive Mod ที่มี Health on Kill และทางที่ 2 นั่นคือการที่เราจะไปพึ่งสาย Firewall Specialization กับ Talent ที่มีชื่อว่า Frontline Recovery Talent นี้มันบอกเลยว่าเราจะได้ Health on Kill 30%เช่นเดียวกัน ซึ่ง Health on Kill ก็มีการทำงานคล้ายกับ Armor on Kill นั่นคือการที่เราฆ่าศัตรูได้แล้วนั้น เราถึงจะได้ Health กลับคืนมา และอีกอย่างที่เราสามารถทำได้ในการที่จะ heal เลือดของเราขึ้นมา ซึ่งจริงๆแล้ว Talent นี้มัน heal ทั้งเลือดและเกราะ นั่นก็คือ Talent Extracellular Matrix Mesh ในสาย Firewall Specialization สำหรับ Talent นี้มาบอกเลยว่าเมื่อเราสับเปลี่ยน Armor Kit ของเราเมื่อไหร่นั้น เราจะได้ Health และ Armor เป็นจำนวน 200%ทั้งคู่ แต่ถ้าว่าจำนวน Health และ Armor ที่เราจะได้นั้นมันจะใช้เวลาทั้งหมด 10 วิถึงจะได้ครบ 200% สำหรับ Health หรือเลือดของเราเองนั้น เวลาเราอยู่ใน Combat นั้น มันก็มีการทำงานที่พิเศษ อยู่ตรงที่ว่ามันสามารถ regen ตัวมันเองขึ้นมาได้ ซึ่งการที่มันสามารถ regen ตัวมันเองขึ้นมาได้เวลาอยู่ใน Combat แบบนี้นั้น สิ่งเดียวที่เราต้องทำนั่นก็คือเราจะต้องไม่โดน damage เป็นระยะเวลาหนึ่ง มันถึงจะเริ่มที่จะ regen health กลับคืนมาให้กับเรา โน้ตนะครับ อันนี้เราพูดกันถึงใน Combat ไม่ใช่การ regen นอก Combat และสำหรับการทำงานของ Health Regen ใน Combat ที่เราพูดถึงนั้น เราก็สามารถดูได้ในหน้า Stat Sheet ซึ่งเราไม่สามารถไปเพิ่มค่า Stat Health Regen ได้โดยตรง แต่ทว่าเราสามารถเพิ่มจำนวนของ Health Regen ได้ โดยการที่เราไปเพิ่ม Max Health หรือว่าจำนวนเลือดที่เรามีสูงสุด เพื่อที่ให้จำนวน Health Regen นี้มันเพิ่มขึ้นมา ทีนี้ถามว่าจำนวน Health Regen ที่มันให้นั้นมันนับเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ Max Health ที่เรามี ถ้าเราดูตัวเลขคร่าวๆ Health Regen มันอยู่ที่ 1,514 แต่ Max Health ของเราอยู่ที่ประมาณ 300,000 เศษๆถ้าคิดออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ประมาณ 0.499 หรือว่า 0.5% Health Regen ต่อจำนวน Max Health ที่เรามีนั่นเอง และก่อนที่เราจะไปต่อนั้นมันมีอีกสิ่งหนึ่งที่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับเกราะนั่นก็คือในส่วนของ Bonus Armor ทีนี้ถามว่า Bonus Armor มันคืออะไร Bonus Armor มันคือจำนวนเกราะพิเศษที่เราจะได้เพิ่มขึ้นจากจำนวนเกราะสูงสุดที่เรามี ซึ่งในตัวเกมเองแล้วในหน้า UI มันจะโชว์ขึ้นมาให้ดูเป็นแถบสีน้ำเงิน บนเกราะแถบสีขาวของเรา และ Damage ทั้งหมดที่ควรที่จะเข้าเกราะเหล่านั้น มันจะไปเข้าที่ Bonus Armor ก่อน แล้วหลังจากที่ Bonus Armor หมดไป Damage มันถึงจะเข้ามาที่ Armor ของเรา ซึ่ง Bonus Armor ต่างๆ เหล่านี้ มันก็มีจำนวนเวลาจำกัดที่มันจะอยู่กับเรา นี่ถามว่า Bonus Armor เราสามารถหาได้จากไหน จริงๆ แล้วเราสามารถหาได้จากหลายทาง ซึ่งทางหนึ่งที่ผมอยากจะขออนุญาตยกตัวอย่างนั่นคือในส่วนของ Talent กับ Talent ที่มีชื่อว่า Blood Sucker Talent นี้มันบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราฆ่าศัตรูได้นั้น เราจะได้ Bonus Armor 10%เป็นเวลา 10 วิ ซึ่งมันจะทับซ้อนได้สูงสุดถึง 10 ครั้ง ทีนี้อีกส่วนหนึ่งของ Talent นี้ที่มันบอกนั่นก็คือหลังจากที่เราฆ่าศัตรูตัวถัดๆไปแล้วนั้นเจ้าตัวระยะเวลา 10 วิที่มันนับถอยหลังนั้น มันจะทำการรีเซ็ตตัวมันเองทำให้ Bonus Armor ที่เรามีจะอยู่กับเรานานขึ้น ซึ่งสำหรับ Blood Sucker Bonus Armor ที่มันให้ 10%นี้มันนับจากจำนวนเกราะทั้งหมดที่เรามี และตัวอย่างที่ 2 ที่เราสามารถหา Bonus Armor ได้มันอยู่ในสาย Gunner Specialization กับ Talent ที่มีชื่อว่า Hardened Armor Kits Talent นี้มาบอกเลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ Armor Kits ของเรานั้น มันจะซ่อมเกราะของเราคืนมาให้ 100%แล้วได้โบนัส Armor เพิ่มขึ้นมาอีก 30%ซึ่งโบนัส Armor ตรงนี้จะอยู่กับเราเป็นเวลา 10 วินาที แบบนี้เป็นต้น ทีนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะให้โน้ตไว้ต่อท้ายสำหรับ Armor นั่นคือในส่วนของคำว่า Total Armor ที่เราสามารถหาได้ใน brand set ต่างๆสำหรับ Total Armor ตรงนี้มันเป็นการเพิ่มเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันจะนับจากจำนวนเกราะที่เรามีทั้งหมดณตอนที่เราใส่ brand set นั้นๆ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องฝากโน้ตกันไว้ด้วยครับ ค่า stat ถัดมาที่อยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Armor Regen ถามว่า Armor Regen คืออะไร มันก็คือการที่เจ้าตัว stat ตัวนี้มันจะซ่อมเกราะคืนให้กับเราตามจำนวนที่มันบอกต่อ 1 วินาที ยกตัวอย่างเช่นหัวเข่า Negotiator's Dilemma ตรงนี้มันเขียนบอกไว้เลยว่า 4,338 HP ต่อวิสำหรับ Armor Regen นั่นหมายความว่าต่อ 1 วินาทีนั้น มันจะคืนเกราะให้กับเราเป็นจำนวน 4,338 HP นั่นเองสำหรับ Armor Regen แล้วนั้นมันจะมีเคสพิเศษอย่างเช่นในส่วนของหัวเข่า Name Item Emperor's Guard ภายใต้ Murakami Industries Brand Set มันบอกเลยว่ามันจะให้ Armor Regen เป็นเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเรื่องนี้ก็ต้องโน้ตกันไว้เลย การที่มันให้ Armor Regen เป็นเปอร์เซ็นต์นั้น มันมีการทำงานเหมือนกับ Armor Regen ธรรมดา แต่ถ้าว่าจำนวนเกราะที่มันจะฮิวให้กับเราขึ้นมาทุกหนึ่งวินั้น มันขึ้นอยู่กับจำนวนเกราะทั้งหมดที่เรามี ว่าเรามีเท่าไหร่ ค่า stat ถัดมานั่นคือ Explosive Resistance สำหรับค่า Explosive Resistance มันก็เป็นค่า stat ที่ค่อนข้างตรงตัว และถ้าแปลเป็นไทยมันคือค่า stat ที่จะช่วยลดแรงระเบิดที่เราจะโดน ซึ่งจำนวนที่มันจะลดแรงระเบิดนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ที่เรามี ค่า stat ถัดมาที่อยากจะพูดถึงนั่นคือในส่วนของ Hazard Protection สำหรับค่า stat Hazard Protection มันเป็นการที่จะป้องกันสถานะทุกประเภทที่มันมีในเกม และการป้องกันตรงนี้เขาพูดถึงการที่มันจะลด damage ของสถานะ และระยะเวลาของสถานะ ถ้าให้เปรียบเทียบ Hazard Protection กับเกม RPG อื่นๆ มันก็อาจจะเปรียบเทียบได้กับค่า stat ที่เรียกว่า All Resistance นั่นเอง ซึ่งการทำงานของ Hazard Protection เราสามารถมาดูและพิสูจน์ได้ในหน้า Stat Sheet ของเราภายใต้หมวดหมู่ Defense การที่ผมมี Hazard Protection 10%อย่างที่ได้บอกไว้ว่ามันมีการทำงานเหมือน All Resistance มันก็จะให้การต้านทานในสถานะทุกอย่างที่ผมมี 10%แบบนี้เป็นต้น และวิธีการกันสถานะต่างๆในเกม Division นั้น นอกเหนือจากการที่เราใส่ Hazard Protection ไปแล้ว มันยังสามารถหาค่า stat มาเพิ่มในการต้านทานสถานะในแต่ละอันที่เราต้องการได้ ยกตัวอย่างในเคสนี้เจ้าตัว Hazard Protection ของผมเองยังค้างอยู่ที่ 10%แต่ถ้าว่า Burn Resistance ผมอยู่ที่ 2.6% มันเป็นเพราะว่าผมสามารถใส่ค่า stat นั้นเพิ่มเข้าไปได้ในช่อง mod ของเกียร์ของเรา ไม่ว่าจะเป็นหน้ากากเสื้อและกระเป๋า ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ต้องโน้ตกันเลยการที่เราจะใส่ resistance หรือความต้านทานสถานะแต่ละอย่างได้นั้น ช่อง mod มันจะต้องเป็นช่อง mod ฟ้าหรือว่า defensive mod slot นั่นเอง และค่า stat ปลีกย่อยอีก 2 อันที่จะพูดถึงสำหรับฝั่งของ defense หรือว่าค่า stat สีฟ้า นั่นคือ incoming repairs กับ protection from elite สำหรับ incoming repairs มันคืออะไร มันคือการที่เราจะได้รับ heal จากเพื่อนของเรามากขึ้นกว่าจำนวนที่เขาสามารถ heal ให้กับเราได้ และค่า stat ที่ 2 นั่นคือ protection from elites สำหรับค่า stat นี้แล้วมันจะทำการลด damage ที่เราจะได้รับจากศัตรูที่มีหลอดเลือดเป็นสีทองเอาละครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วสำหรับคำอธิบายสำหรับค่า stat สีฟ้าหรือฝั่ง Defensive Attributes กับผม Takeshi ในวันนี้ไงขอบคุณมากที่เข้ามารับชมกันเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คราวหน้า ลาไปก่อนเพียงเท่านี้กราบสวัสดีครับ